สวัสดีครับผู้โดยสารทุกท่าน การรถไฟแห่งประเทศไทย สถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่กับผมดาบตำรวจ anucha จีนคราม พร้อมด้วยดาบพงศธรเลาหะวิริยานนท์ยินดีต้อนรับสู่การบริการบนขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศขบวนที่ สามสิบห้า นะครับ เดินทางจากสถานีกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ ตลอดไปทางบัตเตอร์เวิร์ธนะครับ ครับวันนี้ทางสถานีตำรวจรถไฟโดยผม จะมาแนะนำการใช้การโดยสารบนขบวนรถสักสองสามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินเงินทองของมีค่า ที่นำติดตัวมานะครับ ก่อนนอนนะครับ เก็บรักษาให้เรียบร้อยนะครับ ให้มิดชิด ให้ปลอดภัยนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆนะครับ บนขบวนรถมีที่ไว้บริการชาร์จโทรศัพท์สองจุดนะครับ กลางตู้หนึ่งจุดและบริเวณอ่างล้างหน้าหนึ่งจุดนะครับ การชาร์จโทรศัพท์ขอให้อยู่ในความดูแลอยู่ในระยะการมองเห็นนะ อาจจะสูญหายได้นะครับ ข้อที่สามเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ทางกองบังคับการตำรวจรถไฟโดยสถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่ได้จัดทำป้าย รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ มีชื่อตำรวจควบคุมขบวนรถสองนายนะครับ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ไว้รับแจ้งเหตุตลอดการเดินทางนะครับ รับแจ้งเหตุทุกเรื่องนะครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องการบริการดูแลสุขภาพสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาขบวนรถ ที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ บนขบวนรถนี่มีกระเป๋ายานะครับ กระเป๋ายา เป็นยาเบื้องต้นนะครับ ยาเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยปวดหัวตัวร้อน ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสีย มีทุกอย่างยาดมยาหม่องมีครับ บริการฟรีนะครับ ภายใต้โครงการ หมอตำรวจรถไฟรับใช้ชุมชนนะครับ บริการโดยสถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่นะครับ ครับการรถไฟขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ